อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา เรื่องเล่าจาก Facebook พระอาจารย์ครรชิต อกิญจโน เรื่องเปิดใจก็เข้าใจ ครั้งหนึ่งหลายปีมาแล้วพระอาจารย์ได้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงบวชสามเณรฤดูร้อนที่วัดทางภาคใต้ มีสามเณรตัวเล็กแกร่นอายุ 15 ปี ที่มีปัญหาในเรื่องกฎระเบียบอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นแอบสูบบุหรี่ ขายบุหรี่ ฉันอาหารไม่เคยหมด เหลือทิ้งเยอะแยะมากมาย คาดโทษก็แล้ว ทำโทษก็แล้ว พฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิม โดยเฉพาะการตักอาหารใส่บาตรมากมายเกิน จนฉันไม่หมดต้องเหลือทิ้งทุกวัน ทางคณะพี่เลี้ยงก็เลยมอบหมายให้พระอาจารย์จัดการปัญหาของสามเณรนี้ พระอาจารย์ก็ไปเช็คที่ใบสมัครก่อนว่าเด็กนี้มาจากไหน ปรากฏว่าเด็กมาจากศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชน คือเด็กที่อยู่ที่ศูนย์นี้เป็นเด็กที่ทำความผิด แล้วศาลตัดสินให้อยู่ในศูนย์เพื่ออบรมบ่มนิสัยใหม่ เพื่อกลับคืนสู่สังคม พระอาจารย์จึงถามสามเณรว่าเณรโดนข้อหาอะไรจึงต้องไปอยู่ที่ศูนย์ ผมโดนข้อหาลักขโมยครับ แล้วตอนนั้นเณรอยู่ที่ไหนกับใคร ผมเป็นเด็กเร่ร่อนหนีออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ 9 ปี นอนตามสถานีรถไฟอยู่กับพวกเพื่อนๆเด็กเร่ร่อนด้วยกันครับ แล้วอาหารได้จากไหน รถไฟมาก็มีอาหารครับ ยังไงลูก เวลารถไฟมาถึงพวกผมก็จะรีบกระโดดขึ้นรถไฟแล้วก็คว้าเอาถุงใส่อาหารที่เหลือๆจากผู้โดยสารที่ลงจากรถไฟไปแล้วทิ้งเอาไว้ คว้าให้ได้มากที่สุดกินได้หรือไม่ได้ค่อยไปเลือกอีกทีครับ เณรตอบเสร็จก้มหน้าหลบสายตาแล้วยกมือขึ้นปาดน้ำตา จากคำตอบนี้ทำให้พระอาจารย์เข้าใจทันทีว่าทำไมเณรจึงตักอาหารมากเกินจำเป็นจนเหลือทิ้งทุกวัน มันเป็นผลมาจากพฤติกรรมเมื่อครั้งอดอยากและต้องแย่งชิงอาหารและอะไรๆหลายอย่างมาให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยมาเลือกอีกที พระอาจารย์เอื้อมมือไปลูบหัวเณร พระอาจารย์เข้าใจแล้วลูก ต่อไปก็ค่อยๆตักเอาสิ่งที่ชอบที่สุดเป็นอันดับแรก และลงไปตามลำดับ แล้วก็ค่อยๆลดปริมาณเอาก็แล้วกัน ครับ แล้วเรื่องบุหรี่ล่ะ มันบ่อยจนพระรูปอื่นบอกว่าน่าจะให้สึกออกไปเลย เณรจะว่าอย่างไร พระอาจารย์ครับ ที่จริงผมเหลืออีก15วัน ผมก็จะได้ออกจากศูนย์ฝึกแล้วครับ แต่พอมีพระไปบอกว่าจะมีการบวชเณร ผมก็รีบสมัครเลย ทั้งๆที่ผมนอนเล่นเฉยๆอยู่ที่นั่นอีก15วันก็ได้ออก แต่ผมเลือกมาอยู่นี่อีก45วัน ก็เพราะผมหวังว่าการบวชจะช่วยแก้ไขผมได้บ้างครับ เจอบทนี้พระอาจารย์ก็ เอ้า ถ้างั้นก็ค่อยๆเลิกก็แล้วกัน และสำคัญอย่าขายบุหรี่เพื่อนตกลงไหม ครับ ถึงวันสึกเพราะสิ้นสุดโครงการและนโยบายของวัดไม่รับเณรไว้อยู่ต่อ ปัญหาก็เกิดอีกเพราะเณรไม่อยากสึก เณรทำไมไม่อยากสึกเหมือนเพื่อนๆจะได้กลับบ้านแล้วนี่ ผมอยากกลับบ้านไปหายายในสภาพเณรครับ อยากให้ยายเห็น อึ้งเลย เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างในความคิดของเณร บ้านเณรอยู่ที่ไหน นครศรีธรรมราชครับ เอ้า ถ้าอย่างนั้นพระอาจารย์จะไปส่ง เมื่อไปถึงบ้านเณรสิ่งที่พระอาจารย์คิดไว้ก็แจ่มแจ้งขึ้น ยาย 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 นุ้ยกลับมาแล้ว เณรตะโกนเรียกหญิงชราที่นั่งบนแคร่ที่ใต้ถุนบ้าน หญิงชราหันมาทันที นุ้ยนุ้ยนุ้ยของยายกลับมาแล้ว เสียงของยายเต็มไปด้วยความยินดีของสิ่งที่เห็น นุ้ยไปอยู่ไหนมา ไปบวชมาจ้ะยาย ไปอยู่กับพระอาจารย์ วันนี้อาจารย์เลยมาส่งจ้ะ เณรเล่าให้ยายฟังพร้อมหันหน้ามาส่งสายตากับพระอาจารย์ พระอาจารย์พยักหน้าให้ยายเพื่อยืนยันว่าเณรบวชจริง ตอนพาเณรไปฝากวัดในหมู่บ้านขณะที่เดินไปด้วยกัน พระอาจารย์ครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมไม่อยากให้ยายรู้ว่าผมไปเป็นเด็กเร่ร่อน ก่อคดีติดศูนย์ฝึก ผมอยากให้ยายพบผมอย่างมีความสุข และผมก็ตั้งใจว่าจะบวชเรียนต่อเลยครับ พระอาจารย์เอื้อมมือลูบหัวเณร เข้าใจอย่างเต็มเปี่ยมที่เณรปรารถนา ขอให้เจริญเจริญนะลูก แค่เปิดใจเราก็จะเข้าใจและนั่งในใจของใครก็ได้ เพราะนั่นเป็นผลจากความเข้าใจและเมตตาที่มีให้แก่กัน หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์และให้ข้อคิดสักเล็กน้อยก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะคะ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์